เลขอะไรนะ น้องๆมาจากไหนกันครับเนี่ย
มาจากบ้านค่ะ
ย้ายมาจากไหนครับเนี่ย อ๋อ มาครั้งนี้ครั้งที่เท่าไหร่แล้วครับเนี่ย มาครั้งแรกเลยอ๋อ มาตามละคร
ทางวัดเราเป็นวัดท่องเที่ยวเนี่ยเรามีการคัดกรองยังไงบ้าง
ก็สำหรับนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาที่วัดแค มาไหว้พระที่วัดเนี่ยก็ทางวัดมีจุดคัดกรองคือได้รับความอนุเคราะห์จากอสม.ประจำตำบลนะได้มาตั้งจุดคัดกรองมีตรวจวัดอุณหภูมิแล้วก็ มีเจลล้างมือ รวมไปถึงการสแกน ไทยชนะ แล้วก็ ทางด้านหน้าทางเข้าก็ถึงจะผ่านเข้าไปไหว้พระในวัดในวัดได้
เพราะครับวันวันหนึ่งนักท่องเที่ยวเดินทางมาปริมาณประมาณ
ช่วงวันหยุดนี่เท่าที่สังเกตก็น่าจะ กว่า500คน
ครับ
5 6 ถึง 7เกิน500คนนะจะลดก็หมุนเวียนสับเปลี่ยนมาเรื่อยๆไม่ได้แออัดก็ จะ คนจะหนาแน่นก็ช่วงประมาณช่วงตอนบ่าย แต่ก็มีการหมุนเวียนมีเจ้าหน้าที่จัดดูแลความเรียบร้อยเป็นอย่างดี
หลวงพ่อครับเรามีการตักเตือนนักท่องเที่ยวยังไงที่เข้ามาจำนวน
ครับการตักเตือนก็คงจะมีจุดประชาสัมพันธ์คอยแนะนำ นะว่าให้ช่วยขอความร่วมมือนักท่องเที่ยวช่วย สแกนไทยชนะที่สำคัญแล้วก็ ช่วยให้ความร่วมมือกับเจ้าที่ของทางวัดในการ คัดกรองคือตรวจวัดอุณหภูมิหรือว่าล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ ก็จะใช้ความขอความร่วมมือจาก ประชาสัมพันธ์ขอความร่วมมือจากนักท่องเที่ยว โดยการใช้ประกาศที่จุดประชาสัมพันธ์